อธิบายศีลสามหมวดที่1 12ในบรรดาศีลสามอย่างมีอรรถาธิบายดังต่อไปนี้ ในศีลสามอย่างหมวดที่1ความว่าศีลที่บุคคลประพฤติเป็นไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตะหรือวิมังสาชั้นต่ำชื่อว่าหีนศีล ศีลที่บุคคลประพฤติเป็นไปด้วยอิทธิบาทธรรมทั้งหลายมีฉันทะเป็นต้นชั้นปานกลางชื่อว่ามัชฌิมศีล ศีลที่บุคคลประพฤติเป็นไปด้วยอิทธิบาทธรรมทั้งหลายชั้นประณีตชื่อว่าประณีตศีล อีกอย่างหนึ่งศีลที่บุคคลสมาทานด้วยความเป็นผู้ใคร่ยศชื่อว่าหีนศีล ศีลที่บุคคลสมาทานด้วยความเป็นผู้ใคร่ผลบุญชื่อว่ามัชฌิมศีล ศีลที่บุคคลสมาทานเพราะอาศัยอริยภาพว่าศีลนี้เป็นสิ่งที่ควรทำชื่อว่าปณีตศีล อีกอย่างหนึ่งศีลที่หม่นหมองไปด้วยบาปธรรมทั้งหลายมีการยกตนและข่มผู้อื่นเป็นต้นอย่างนี้ว่าเราเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลส่วนภิกษุอื่นนี้นั้นเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรมชื่อว่าหีนศีล ศีลที่ไม่หม่นหมองอย่างนั้นแต่เป็นชั้นโลกิยะชื่อว่ามัชฌิมศีล ศีลชั้นโลกุตระชื่อว่าปณีตศีล อีกอย่างหนึ่งศีลที่บุคคลประพฤติเป็นไปเพื่อต้องการภวสมบัติและโภคสมบัติด้วยอำนาจแห่งตัณหาชื่อว่าหีนศีล ศีลที่บุคคลประพฤติเป็นไปเพื่อต้องการความหลุดพ้นสำหรับตนชื่อว่ามัชฌิมศีล ปารมิตาศีลที่พระโพธิสัตว์ประพฤติเป็นไปเพื่อต้องการความหลุดพ้น สำหรับสรรพสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าปณีตศีล ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นหีนศีลมัชฌิมศีลและปณีตศีลยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสามหมวดที่สอง ในศีลสามอย่างหมวดที่สองมีอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลที่บุคคลผู้ใคร่เพื่อจะสลัดทิ้งสิ่งซึ่งไม่สมควรแก่ตน ผู้มีตนเป็นที่เคารพ ประพฤติเป็นไปแล้วด้วยความคารวะในตนชื่อว่าอัตตาธิปไตยศีล ศีลที่บุคคลผู้ใคร่เพื่อจะหลีกเลี่ยงการตำหนิของชาวโลก ผู้มีโลกเป็นที่เคารพประพฤติเป็นไปแล้วด้วยความคารวะในโลกชื่อว่าโลกาธิปไตยศีล ศีลที่บุคคลผู้ใคร่เพื่อจะบูชาความยิ่งใหญ่ของธรรมผู้มีธรรมเป็นที่เคารพประพฤติเป็นไปแล้วด้วยความคารวะในธรรมชื่อว่าธรรมาธิปไตยศีล ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นอัตตาธิปไตยศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสามหมวดที่สาม ในศีลสามอย่างหมวดที่สามมีอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลใดที่ข้าพเจ้าเรียกว่านิสิตศีลในหมวดสองศีลนั้นชื่อว่าปรมัตถศีล เพราะอันตัณหาและทิฏฐิถูกต้องแล้ว ศีลอันเป็นเหตุแห่งมรรคญาณของกัลยาณปุถุชน และประกอบด้วยมรรคญาณของพระเสขบุคคลทั้งหลายชื่อว่าอปรามัตถศีล ศีลอันประกอบด้วยผลญาณของพระเสขะและพระอเสขบุคคลทั้งหลายชื่อว่าปฏิปัสสัทธิศีล ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นปรมัตถศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสามหมวดที่สี่ ในศีลสามอย่างหมวดที่สี่มีอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลใดที่ภิกษุไม่ต้องอาบัติบำเพ็ญแล้วหรือที่ต้องการแล้วได้ทำกลับคืนอีกศีลนั้นชื่อว่าวิสุทธิศีล ศีลที่ภิกษุต้องอาบัติแล้วไม่ได้ทำกลับคืนชื่อว่าอวิสุทธิศีล ศีลของภิกษุผู้สงสัยในวัตถุก็ดีในอาบัติก็ดี ในอัฏฐาจารย์ก็ดีชื่อว่าเวมัตติกศีล ในศีลสามอย่างนั้นอวิสุทธิศีลอันโยคีบุคคลพึงทำให้บริสุทธิ์ เมื่อความสงสัยเกิดขึ้นอย่าได้ทำการล่วงละเมิดวัตถุพึงกำจัดความสงสัยเสีย ความผาสุกใจจักมีแก่โยคีบุคคลนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นวิสุทธิศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสามหมวดที่ห้า ในศีลสามอย่างหมวดที่ห้ามีอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลที่ประกอบด้วยอริมัคคญาณ และประกอบด้วยสามัญญผลสามชื่อว่าเสขศีล ศีลที่ประกอบด้วยอรหัตผลชื่อว่าอเสขศีล ศีลที่เหลือชื่อว่าเนวะเสขนาเสขศีล ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นเสขศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ ส่วนในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคท่านพระธรรมเสนาบดีสารีปุตตะกล่าวไว้ว่า โดยที่แม้ความประพฤติของพวกสัตว์นั้นๆในโลกที่คนทั้งหลายอาศัยใช้พูดกันอยู่ว่า คนนี้มีสุขเป็นปกติคนนี้มีทุกข์เป็นปกติคนนี้มีการทะเลาะเป็นปกติคนนี้ประดับตนเป็นปกติ ดังนี้ก็เรียกศีล ฉะนั้นโดยปริยายนั้นศีลก็มีอยู่สามอย่างคือกุศลศีลหนึ่ง อกุศลศีลหนึ่งอัพยากตะศีลหนึ่ง ศีลสามอย่างโดยแยกเป็นกุศลศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ ในศีลสามอย่างนั้นอกุศลศีลย่อมเข้ากันไม่ได้กับอาการของศีลที่ประสงค์เอาในอรรถนี้ มีลักษณะเป็นต้น แม้สักอาการเดียว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมิได้ยกมาไว้ในอธิกรณ์นี้ เพราะฉะนั้นนักศึกษาพึงทราบภาวะที่ศีลนั้นมีสามอย่างโดยในเท่าที่บรรยายมาแล้วเท่านั้น อธิบายศีลสี่หมวดที่1 13ในบรรดาศีลสี่ทั้งหลายศีลสี่อย่างหมวดที่1มีอธิบายดังต่อไปนี้ ภิกษุใดในศาสนานี้ชอบคบแต่พวกภิกษุทุศีล ไม่ชอบคบพวกภิกษุมีศีล มองไม่เห็นโทษในการล่วงละเมิดวัตถุเป็นผู้โง่เซอะมากไปด้วยความดำริผิดไม่รักษาอินทรีย์ทั้งหลาย ศีลของภิกษุเช่นนี้นั้นแหลจัดเป็นหานะภาคิยะ ส่วนภิกษุใดในศาสนานี้เป็นผู้พอใจอยู่ด้วยศีลสมบัติไม่ทำความพอใจให้เกิดขึ้นในการบำเพ็ญกรรมฐานเนืองๆศีลของภิกษุนั้นผู้ยินดีเฉพาะเพียงแค่ศีลไม่พยายามเพื่อคุณเบื้องสูงขึ้นไปจัดเป็นทิฏฐิภาคิยศีล อันหนึ่งภิกษุใดในศาสนานี้ผู้มีศีลสมบูรณ์แล้วยังพยายามเพื่อต้องการสมาธิต่อไปอีกศีลของภิกษุนี้จัดเป็นวิเศษภาคิยศีล อันหนึ่งภิกษุใดในศาสนานี้ไม่ยินดีอยู่แต่เฉพาะแค่ศีลสมบัติย่อมประกอบเนืองๆซึ่งนิพพิทาคือวิปัสสนาต่อไปศีลของภิกษุนี้จัดเป็นนิพเพทภาคิยศีล ศีลสี่อย่างโดยจำแนกเป็นหานาภาคิยศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสี่หมวดที่สอง ในศีลสี่อย่างหมวดที่สองมีอธิบายดังต่อไปนี้ สิกขาบททั้งหลายที่ทรงบัญญัติปรารภเฉพาะพวกภิกษุ และสิกขาบทเหล่าใดที่พวกภิกษุเหล่านั้นจะต้องรักษานอกเหนือจากบทบัญญัติของภิกษุณีทั้งหลายนี้ชื่อว่าภิกขุศีล สิกขาบททั้งหลายที่ทรงบัญญัติปรารภเฉพาะพวกภิกษุณีและสิกขาบทเหล่าใดที่พวกภิกษุณีจะต้องรักษานอกเหนือจากบทบัญญัติของภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าภิกขุณีศีล ศีล10ประการของสามเณรและสามเณรีชื่อว่าอนุปสัมปันนศีล สิกขาบท5ประการด้วยอำนาจแห่งนิจศีลหรือในเมื่อมีความอุตสาหะก็สิกขาบท10ประการและสิกขาบท8ประการด้วยสามารถองค์แห่งอุโบสถสำหรับอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายนี้ชื่อว่าคหัตถศีล อย่างโดยแยกเป็นภิกขุศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสี่หมวดที่3ในศีลสี่อย่างหมวดที่3มีอธิบายดังต่อไปนี้ การไม่ล่วงละเมิดวงเล็บเบญจศีลวงเล็บปิดของพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปทั้งหลายจัดเป็นปกติศีล จารีตประเพณีในขอบเขตของตนของตนของตระกูลของตำบลและของลัทธิเดียรถีย์ทั้งหลายจัดเป็นอาจารศีล ศีลพระมารดาของพระโพธิสัตว์ที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่า อานนท์ในการใดพระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์พระมารดาความพอพระทัยในบุรุษอันประกอบด้วยกามคุณย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระมารดาโพธิสัตว์ ดังนี้ศีลนี้จัดเป็นธรรมตาศีล อันหนึ่งศีลในชาตินั้นๆ ของจำพวกสัตว์ผู้บริสุทธิ์เช่นพระมหากัสสปะเป็นต้นและของพระโพธิสัตว์จัดเป็นบุพเพเหตุกศีล ศีลสี่อย่างโดยแยกเป็นปกติศีลเป็นต้นยุติด้วยประการฉนี้ อธิบายศีลสี่หมวดที่สี่ ในศีลสี่อย่างหมวดที่สี่มีอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลใดที่พระผู้มีพระภาคตรัส ไว้อย่างนี้ว่าภิกษุในศาสนานี้เป็นผู้สำรวมด้วยความสังวรคือปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระ มีปกติมองเห็นภัย ในโทษมีประมาณเล็กน้อยสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายศีลนี้ชื่อว่าปาติโมกขสังวรศีล อันหนึ่งศีลใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าภิกษุนั้นเห็นรูปด้วยจักษุแล้วไม่ยึดถือซึ่งนิมิต ไม่ยึดถือซึ่งอนุพยัญชนะ อกุศลบาปธรรมทั้งหลายคืออภิชฌาและโทมนัสย่อมไหลไปสู่ภิกษุนั้นผู้ไม่สำรวมซึ่งจักขุนทรีย์เพราะมีจักขุนทรีย์ใดเป็นเหตุเธอย่อมปฏิบัติเพื่อสังวรซึ่งจักขุนทรีย์นั้นย่อมรักษาซึ่งจักขุนทรีย์ย่อมถึงความสังวรในจักขุนทรีย์ ได้ยินเสียงด้วยโสตะแล้วละไว้ ได้ดมกลิ่นด้วยฆานะแล้ว ละไว้ ได้ลิ้มรสด้วยชิวหาแล้วละไว้ ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วละไว้ ได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วย่อมไม่ยึดถือซึ่งนิมิตละไว้ ย่อมถึงซึ่งความสังวรในมนินทรีย์ฉะนี้ศีลนี้จัดเป็น อินทรียสังวรศีล อันหนึ่งการวิรัตจากมิจฉาชีพอันใดซึ่งเป็นไปด้วยอำนาจแห่งการล่วงละเมิดซึ่งสิกขาบท6ประการที่ทรงบัญญัติไว้เพราะมีอาชีวะเป็นเหตุ และด้วยอำนาจแห่งบาปธรรมทั้งหลายมีอาทิอย่างนี้คือการหลอกลวงการพูดเลาะเล็ม การกระทำนิมิตการด่าแช่งการแสวงหาลาภด้วยลาภนี้จัดเป็นอาชีวะปริสุทธิศีล การบริโภคปัจจัยสี่อันบริสุทธิ์ด้วยการพิจารณาที่ตรัสไว้โดยในมีอาทิว่า ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยจีวร เพียงเพื่อกำจัดเสียซึ่งความเย็น ละไว้ ฉะนี้จัดเป็นปัจจยสันนิสิตศีล อธิบายปาติโมกขสังวรศีล 14 ในปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นนั้น มีคาถาวินิจฉัยพร้อมทั้งการพรรณนาตามลำดับ บทจำเดิมตั้งแต่ต้นดังต่อไปนี้ บทว่าอิทะหมายความว่าในศาสนานี้ บทว่าภิกขุได้แก่กุลบุตรผู้บวชด้วยศรัทธา ที่ได้โวหารว่าอย่างนั้นเพราะเป็นผู้เห็นภัยในสงสารอย่างหนึ่งเพราะเป็นผู้ใช้ผ้าที่ถูกทำลายแล้วเป็นต้นอย่างหนึ่ง บทว่าปาติโมกขะในคำว่าสำรวมแล้วด้วย สังวรคือปาติโมกข์นี้ได้แก่ศีลอันเป็นสิกขาบท จริงอยู่ศีลอันเป็นสิกขาบทนั้นเรียกว่าปาติโมกขะ เพราะคุ้มครองรักษาภิกษุนั้นคือปลดเปลื้องภิกษุผู้รักษาศีลนั้นให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายมีทุกข์ในอบายเป็นต้น ความระวังชื่อว่าความสังวร ความสังวรนี้เป็นชื่อของการไม่ล่วงละเมิดที่เกิดทางกายและเกิดทางวาจา ความสังวรคือปาติโมกข์ชื่อว่าปาติโมกขสังวร เป็นผู้สำรวมด้วยสังวรคือปาติโมกข์นั้นชื่อว่าปาติโมกขสังวรสังวุโต อธิบายว่าผู้สำรวมคือผู้เข้าถึงได้แก่ผู้ประกอบด้วย สังวรคือปาติโมกข์ บทว่าวิหรติหมายความว่ายังอัตภาพให้เป็นไปอยู่วงเล็บคืออยู่ด้วยอิริยาบถสี่วงเล็บปิด อธิบายของบทว่าผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระเป็นต้นพึงทราบโดยในอันมาแล้วในพระบาลีนั่นเทียวจริงอยู่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดังต่อไปนี้ พระบาลีแสดงอาจาระและโคจระ บทว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระไขความว่าอาจาระมีอยู่อนาจาระมีอยู่ อนาจาระ ในอาจาระและอนาจาระนั้นอนาจาระเป็นอย่างไร ความล่วงละเมิดที่เกิดทางกายความล่วงละเมิดที่เกิดทางวาจาความล่วงละเมิดที่เกิดทั้งทางกายและทางวาจานี้เรียกว่าอนาจาระ แม้ความทุศีลทุกๆอย่างก็ชื่อว่าอนาจาระ ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ย่อมสำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีพคือด้วยการให้ไม้ไผ่บ้างด้วยการให้ใบไม้บ้างด้วยการให้ดอกไม้ผลไม้ แป้งเครื่องสนานและไม้สีฟันบ้าง ด้วยความเป็นผู้ประจบสอพอบ้างด้วยความเป็นผู้เหมือนแกงถั่วบ้างวงเล็บคือพูดจริงบ้างไม่จริงบ้างสุกๆดิบๆเหมือนแกงถั่วปิด ด้วยความเป็นผู้รับเลี้ยงเด็กบ้างด้วยรับส่งหนังสือด้วยกำลังแข้งบ้างหรือด้วยมิจฉาอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงครหาอย่างใดอย่างหนึ่ง การสำเร็จความเลี้ยงชีพนี้เรียกว่าอนาจาระ อาจาระ ในอาจาระและอนาจาระนั้นอาจาระเป็นอย่างไร ความไม่ล่วงละเมิดที่เกิดทางกายความไม่ล่วงละเมิดที่เกิดทางวาจา ความไม่ล่วงละเมิดที่เกิดทั้งทางกายและทางวาจา ความไม่ล่วงละเมิดนี้เรียกว่าอาจาระ แม้สังวรคือศีลทั้งหมดก็เรียกว่าอาจาระ ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ย่อมไม่สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีพ คือด้วยการให้ไม้ไผ่บ้างด้วยการให้ใบไม้บ้างด้วยการให้ดอกไม้ผลไม้ แป้งเครื่องสนานและไม้สีฟันบ้าง ด้วยความเป็นผู้ประจบสอพอบ้างด้วยความเป็นผู้เหมือนแกงถั่วบ้าง ด้วยความเป็นผู้รับเลี้ยงเด็กบ้าง ด้วยรับส่งหนังสือด้วยกำลังแข้งบ้างหรือด้วยมิจฉาอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงครหาอย่างใดอย่างหนึ่งบ้าง การไม่สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีพนี้เรียกว่าอาจาระ บทว่าอโคจรไขความว่าโคจรมีอยู่อโคจรมีอยู่อโคจรในโคจรและอโคจรนั้นอโคจรเป็นอย่างไร ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ เป็นผู้มีหญิงแพทยาเป็นที่โคจรบ้าง มีหญิงม่าย สาวทื้อบันเดาะภิกษุณีและร้านสุราเป็นที่โคจรบ้าง เป็นผู้อยู่คลุกคลีพระราชามหาอมาตย์ของพระราชากับพวกเดียรถีและสาวกของเดียรถีโดยการคลุกคลีกับคฤหัสถ์อันไม่สมควร และหรือย่อมซ่องเสพคบหาย่อมเข้าไปนั่งใกล้ซึ่งตระกูลทั้งหลายเห็นปานฉะนี้คือตระกูลที่ไม่มีศรัทธาตระกูลที่ไม่เลื่อมใสตระกูลที่มิได้เตรียมตั้งเครื่องดื่มไว้ ตระกูลที่ด่าที่บริพาทตระกูลที่ไม่ใคร่ประโยชน์ ตระกูลที่ไม่ใคร่ความเกื้อกูล ตระกูลที่ไม่ใคร่ความผาสุก ตระกูลที่ไม่ใคร่ความเกษมจากโยคะธรรม แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พฤติการของภิกษุนั้นเช่นนี้เรียกว่าอโคจร โคจร ในโคจรและอโคจรนั้นโคจรเป็นอย่างไร ภิกษุบางรูปในศาสนานี้เป็นผู้ไม่มีหญิงแพทยาเป็นที่โคจร เป็นผู้ไม่มีหญิงม่ายสาวถือบันเดาะภิกษุณีและร้านสุราเป็นที่โคจร เป็นผู้ไม่คลุกคลีกับพระราชามหาอมาตย์ของพระราชากับพวกเดียรถีและสาวกของพวกเดียรถี ด้วยความคลุกคลีกับคฤหัสถ์อันไม่สมควรและหรือย่อมซ้องเสพคบหาย่อมเข้าไปนั่งใกล้ซึ่งตระกูลทั้งหลายเห็นปานฉะนี้คือตระกูลมีศรัทธาตระกูลเลื่อมใส ตระกูลเตรียมตั้งเครื่องดื่มไว้ตระกูลเรื่องลือ ตระกูลรุ่งเรืองไปด้วยผ้ากาสาวพัส ตระกูลฟุ้งตลบไปด้วยกลิ่นฤาษีตระกูลใคร่ประโยชน์ตระกูลใคร่ความเกื้อกูลตระกูลใคร่ความผาสุกตระกูลใคร่ความเกษมจากโยคะธรรม แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายพฤติการของภิกษุนั้นเช่นนี้เรียกว่าโคจร ภิกษุเป็นผู้ประกอบแล้วประกอบพร้อมแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปพร้อมแล้วเข้าถึงแล้วเข้าถึงพร้อมแล้ว มาตามพร้อมแล้วด้วยอาจาระนี้และด้วยโคจรนี้ด้วยประการดังอธิบายมาเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอาจาระโคจระสัมปันโนแปลว่าผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอาจาระและโคจระฉนี้ อีกประการหนึ่งในอธิการแห่งปาติโมกขสังวรศีลนี้นักศึกษาพึงทราบอาจาระและโคจระแม้โดยในดังจะพรรณนาต่อไปนี้ อนาจาระทางกาย ก็แหละอนาจาระมีสองประการคืออนาจาระทางกายหนึ่งอนาจาระทางวาจาหนึ่ง ในสองประการนั้นอนาจาระทางกายเป็นอย่างไร คือภิกษุบางรูปในศาสนานี้แม้เข้าสู่ที่ประชุมสงฆ์ก็ไม่ทำความเคารพยืนเบียดบ้างนั่งเบียดบ้างซึ่งภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ ยืนข้างหน้าบ้างนั่งข้างหน้าบ้าง นั่งบนอาสนะสูงบ้างนั่งคลุมศีรษะบ้างยืนพูดบ้าง กวักมือพูดบ้างเมื่อภิกษุทั้งหลายชั้นเถระเดินไม่สวมรองเท้าก็เดินสวมรองเท้า เมื่อภิกษุทั้งหลายชั้นเถระเดินจงกรมอยู่ณที่จงกรมต่ำไพร่ไปเดินบนที่จงกรมสูง เมื่อภิกษุทั้งหลายชั้นเถระเดินจงกรมอยู่ที่พื้นดินไพร่เดินจงกรมเสียบนที่จงกรม ยืนแทรกบ้างนั่งแทรกบ้างซึ่งภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ ย่อมกีดกันแม้พวกภิกษุใหม่ด้วยอาสนะแม้อยู่ในเรือนไฟ ไม่อาปุจฉาภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ ก็ใส่ฟืน ปิดประตู แม้ณที่ท่าน้ำก็ลงเบียดภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ ลงไปข้างหน้าเสียบ้าง สงเบียดบ้าง สงอยู่ข้างหน้าบ้าง ขึ้นเบียดบ้าง ขึ้นไปข้างหน้าบ้าง แม้เมื่อเข้าไปสู่ละแวกบ้าน เดินเบียดภิกษุทั้งหลายชั้นเถระบ้าง เดินไปข้างหน้าบ้าง และเดินแซงไปข้างหน้าข้างหน้าของภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ แม้ณห้องลับและห้องปิดบังสำหรับตระกูลทั้งหลาย ที่กุลสตรีกุลกุมารีทั้งหลายพากันนั่งเล่นเช่นนั้น เธอก็จู่โจมเข้าไปลูบคลำศีรษะเด็กบ้าง อันว่าพฤติการเช่นนี้ เรียกว่าอนาจาระทางกาย อนาจาระทางวาจา ในอนาจาระสองประการนั้น อนาจาระทางวาจาเป็นอย่างไร คือภิกษุบางรูปในศาสนานี้ แม้ไปสู่ที่ประชุมสงฆ์แล้ว ก็ไม่ทำความเคารพ ไม่อาปุจฉาภิกษุทั้งหลายชั้นเถระ พูดธรรม วิสัชนาปัญหา แสดงพระปาติโมกข์ ยืนพูดบ้าง กวักมือพูดบ้าง แม้เข้าไปสู่ละแวกบ้านแล้ว ย่อมพล่ามพูดกับสตรีบ้าง กับกุมารีบ้าง อย่างนี้ว่า คุณโยมผู้มีชื่ออย่างนี้ มีนามสกุลอย่างนี้ มีอะไรไหม มีข้าวยาคูไหม มีข้าวสวยไหม มีของเคี้ยวไหม อาตมาจักดื่มอะไร จักเคี้ยวอะไร จักฉันอะไร คุณโยมจักถวายอะไรแก่อาตมาหรือ อันว่าพฤติการของภิกษุนั้นเช่นนี้ เรียกว่าอนาจาระทางวาจา ส่วนอนาจาระนักศึกษาพึงทราบด้วยสามารถข้อความอันตรงกันข้ามกับอนาจาระนั้นเถิด อาจาระตามในแห่งอรรถกถา อีกประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีความคารวะ มีความเคารพ สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะ นุ่งสบงห่มจีวรเรียบร้อย มีการเดินหน้าถอยหลัง มีการเหลียวไปแลมา มีการคู้เหยียด อันน่าเลื่อมใส มีจักษุทอดลงประมาณชั่วแอก มีอิริยาบถเรียบร้อย รักษาทวารในอินทรีย์หก รู้จักประมาณในโภชนะ มันประกอบความเพียร ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ มักน้อย สันโดษ ไม่คลุกคลี ปรารภความเพียร มีปกติทำความเคารพในอภิสมาจาริกศีลทั้งหลาย เป็นผู้มากด้วยการทำความเคารพในบุคคลผู้อยู่ในฐานะแห่งความเคารพ พฤติการของภิกษุนั้นเช่นนี้เรียกว่าอาจาระ นักศึกษาพึงทราบอาจาระอันเป็นประการแรกด้วยประการดังพรรณนามานี้ โคจระ3อย่าง ส่วนโคจระมี3อย่างคือ อุปนิสยโคจระ1อารักขโคจระ1อุปนิพันธโคจระ1อุปนิสยโคจระ ในโคจระ3อย่างนั้น อุปนิสยโคจระเป็นอย่างไร กัลยาณมิตรซึ่งประกอบด้วยคุณ คือกถาวัตถุ10ที่ภิกษุพึ่งพิงแล้ว ย่อมได้ฟังพุทธวจนะที่ยังไม่เคยฟัง ย่อมทำพุทธวจนะที่ฟังแล้วให้แจ่มแจ้ง ย่อมสิ้นความสงสัย ย่อมทำทฤษฎีให้ถูกต้อง ย่อมทำจิตใจให้เลื่อมใส และหรือกัลยาณมิตรผู้ที่ภิกษุศึกษาสำเนียกตามย่อมเจริญด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญา กัลยาณมิตรนี้เรียกว่าอุปนิสยโคจระ อารักขโคจระ อารักขโคจระเป็นอย่างไร ภิกษุในศาสนานี้เข้าไปสู่ละแวกบ้าน เดินไปตามถนน ทอดสายตาลงมองดูประมาณชั่วแอก เดินไปอย่างสำรวม ไม่เหลียวดูพลช้าง ไม่เหลียวดูพลม้า ไม่เหลียวดูพลรถ ไม่เหลียวดูพลเดินเท้า ไม่เหลียวดูสตรี ไม่เหลียวดูบุรุษ ไม่แหงนขึ้นข้างบน ไม่เหลียวลงข้างล่าง ไม่เดินมองทิศใหญ่ทิศน้อย พฤติการของภิกษุนั้นเช่นนี้เรียกว่าอารักขโคจระ อุปนิพันธโคจระ อุปนิพันธโคจระเป็นอย่างไร คือสติปัฏฐานสี่ อันเป็นที่ผูกจิตไว้ สมดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็โคจระของภิกษุได้อะไร ได้แก่วิสัยอันเป็นสมบัติของพุทธบิดาของตน คือสติปัฏฐานสี่ นี้เรียกว่าอุปนิพันธโคจระ ภิกษุเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปพร้อมแล้ว เข้าถึงแล้ว เข้าถึงพร้อมแล้ว มาตามพร้อมด้วยอาจาระนี้ และด้วยโคจระนี้ ด้วยประการดังอธิบายมา แม้ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อาจาระโคจระสัมปันโน แปลว่า ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอาจาระและโคจระฉะนี้ คำว่ามีปกติมองเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย คือมีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายมีประมาณเล็กน้อย อันต่างด้วยโทษ เช่น การต้องอาบัติเสขียวัตรโดยไม่ได้จงใจและเกิดอกุศลจิตเป็นต้น คำว่าสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ความว่าศีลอย่างใดอย่างหนึ่ง พึงศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ศีลนั้นทั้งหมด เธอถือเอามาศึกษาสำเนียกอยู่โดยความเคารพ นักศึกษาพึงทราบว่าปาติโมกขสังวรศีล พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้ว ในบทว่าปาติโมกขสังวรสังวุโต ที่แปลว่าผู้สำรวมด้วยสังวร คือปาติโมกข์นี้ และด้วยเทศนาบุคลาธิฐานมีประมาณเท่านี้ ส่วนบทว่าอาจาระโคจระสัมปันโน ที่แปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระเป็นต้น พระผู้มีพระภาคตรัสไว้เพื่อทรงแสดงถึงข้อปฏิบัติ โดยประการที่ศีลนั้นทั้งหมดจะ